เจอตัววัย หกสิบเอ็ด แทบลืมภาพพระเอก ชีวิตปัจจุบันธานินทร์ ทัพมงคล ไร้ข่าว ยี่สิบ ปีปล่อยตัวไม่เหลือเค้าเดิม หากย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเชื่อว่าผู้คนที่เติบโตมาจากยุคนั้นจะต้องรู้จักและคุ้นชื่อผู้ชายคนนี้กันเป็นอย่างดีแน่นอน สำหรับอดีตดารายุค แปดสิบ โด่ง ธานินทร์ ทัพมงคล ปัจจุบันอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานมาก และไม่มีใครได้ข่าวนานกว่า ยี่สิบ ปี จนทราบว่าปัจจุบันผันตัวมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อโมเดลต่างๆ เป็นงานอดิเรกจนเป็นที่รู้จักในวงการโมเดลหากย้อนเส้นทางในวงการบันเทิงนั้น เริ่มต้นจากงานถ่ายแบบ และได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดงสมทบ ของภาพยนตร์ที่สร้างโดยบริษัทอัครเสนี อย่างนางสาวกาเหว่า พิศวาสซาตาน และมีบทบาทมากขึ้นในเรื่องแรงปรารถนา หลังจากนั้นจึงตัดสินใจหยุดพักงานการแสดงไปทำส่วนตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งปีต่อมาได้มีผลงานโรออนมัม และมิวสิกวิดีโอเพลงให้มันแล้วไปของอิทธิพรางกูล โด่งได้รับคำเชิญจากบริษัทกันตนา ให้เริ่มงานด้านการแสดงในฐานะของนักแสดงอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แสดงเรื่องมุกดามะดัน ที่แสดงกับอรพันธ์พานทองและปัญญานิรันดร์กุล ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ดและประสบความสำเร็จอย่างสูง อีกเรื่องที่ประสบความสำเร็จคือดวงตาสวรรค์ โดยพลิกบทบาทยอมโกนหนวดจากหนุ่มมาดเข้ม เป็นหนุ่มเรียบร้อยผู้น่าสงสาร ในบทเทินเวียงไทย คู่กับสุรัตนาข้องตระกูล จากนั้นจึงมีงานละครต่อเนื่องมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขายังมีผลงานเพลงกับค่าย อาร์ เอฟ Promotion ชื่อชุดพร้อม ซึ่งอิทธิพรางกูลเป็นผู้ดูแลการผลิต และมงคลพัฒน์ทองเรือง เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอัลบั้มนี้ มีเพลงที่มีความโด่งดังคือลืมได้ลืมเลย และพร้อมไม่บอกตรงๆ โด่ง ธานินทร์ ทัพมงคลประสบความสำเร็จและเป็นที่นิยมในกลุ่มของผู้ชมสาวๆ ในช่วงปลายยุค แปดสิบ อย่างมาก จากความหล่อเหลาที่มาพร้อมบุคลิกและเสน่ห์ในแบบผู้ชาย จากการไว้หนวดเคราของเขา ซึ่งดูจะมีความแตกต่างจากภาพลักษณ์ของนักแสดงชายท่านอื่น ในช่วงยุคเดียวกันอย่างมาก ทำให้ในช่วงยุค แปดสิบ ที่ผ่านมา เขาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชายที่เป็นที่จดจำของผู้ชม และแม้ว่าปัจจุบันจะอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ยังดูหล่อดูดีสมวัย